ตั้งแต่อายุสิบเก้าปี จิตก็เริ่มเข้าสู่ มหาบุญมหากุศลไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจากมีทิฏฐิมานะ ก็เริ่มที่จะละวางลดลาวาศอกลงไปเรื่อยๆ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 เห็นบุญเห็นกุศล เห็นหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นเอกเป็นหนึ่ง ค่อยทิ้งทางโลกไปเรื่อยๆทิ้งทางโลกไปเรื่อยๆสลัดออกจากใจไปเรื่อยๆเริ่มที่จะไม่มีหมู่ไม่มีพวก เพราะอาจารย์ รูปนั้นท่านเสียแล้วล่ะ ท่านก็เป็นพระหนุ่มที่ ช่วงนั้นท่านก็เป็นพระหนุ่มอายุ ยี่สิบห้าปี เราก็เป็นคนหนุ่มอายุสิบเก้าปี เข้ากันเป๊กเลยไงท่านก็ธุดงค์มา ท่านก็ธุดงค์มาจิตท่านรวมอยู่ที่ผาค้อมจังหวัดเลย ท่านพาไปดูสถานที่นั่นแหละมันก็ลงใจที่ นี่เหตุผลเป็นอย่างนั้นโอ้มันปีตรวมเป็นยังไงนี่ จิตรวมเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ท่านบอกนั่นโอ้นี่สว่างสวัยอย่างนั้นอย่างนี้ท่านเล่าให้ฟังก็ขึ้นใจที่จิตรวมเพราะเหตุใดขอรับพระครูอาจารย์จิตรวมเพราะว่ากลัวสุดขีด ไอ้ผีมันอยู่ถ้ำผาคองนี่แหละว่ามันเดินมานี่ ไอ้ในถ้ำนี่คือเทือนเลื่อนลั่นเหมือนกับถ้ำหรือภูที่จะถล่ม ลุกก็ลุกไม่ได้เพราะนั่งนานขามันชาจึงตัดสินปัญหาสละตายท่านว่านั่นเห็นไหมล่ะ เมื่อท่านตัดสินปัญหาสละตายจิตก็ลิ้วเข้ามาลิ้วเข้ามาพร้อมกับไอ้ตัวดำใหญ่นั้นเดินมาถึงตัวพอดีเจ้าก็ดับเพราะว่า ท่านพาเราไปดูสถานที่ที่จิตท่านรวมที่ผาคองอุ้ยที่เราเห็นใจมันก็ขึ้นที่ตั้งแต่อายุสิบเก้าปีนี่มันก็รู้มันก็เห็นนั่นน่ะ ท่านก็เลยจับเรานั่งอยู่ที่หญ้าคาที่ท่านเคยนั่งนั่นแหละเราก็ไม่ทราบในสมัยก่อนนั่นว่าการประพฤติปฏิบัติเป็นยังไงทราบกับพระท่านนี่แหละ เออมันก็จับปูใส่ดง ก็ภาวนาครั้งแรกนี่ ไปนั่งอยู่อย่างนั้นไปท่านก็หนีจากที่ก็เกิดความกลัวที่จะเป็นจะตายที่นั่นเห็นไหมล่ะถ้ามีครูบาอาจารย์อยู่ด้วยอยู่อยู่ด้วยนะมันก็ไม่เป็นไรใช่ไหมล่ะเวลาท่านหนีจากไปที่ ท่านให้เรานั่งอยู่นี่นะนั่งอยู่นี่นะเดี๋ยวจะได้เห็นของจริงว่างั้นล่ะเออก็อยู่กับครูบาอาจารย์ก็คิดในใจว่ามาเลยก็คิดว่างั้นแหละเมื่อครูบาอาจารย์จากไปล่ะ นั่น โอ้ยจะเป็นจะตายตัวสั่นงันงกด้วยความกลัว ดูที่ตอนนี้หน่อยเกือบคุมตัวเองไม่อยู่ฟุ้งซ่าน เห็นไหมล่ะ เดี๋ยวก็โน่นเดี๋ยวก็นี่เดี๋ยวก็กลัวนั่นเดี๋ยวก็กลัวนี่โอ้ยสิ่งอาปีเกิดขึ้นในจิตอยู่อย่างนั้นจนถึงรุ่งเช้าไม่ได้นอนเลย มันกลัวนี่ มันก็จับปูใส่ด้งตัวจับตัวนี้เข้ามาตัวนั้นไต่ออกไปจับตัวนี้เข้ามาจับตัวนี้ไต่ออกไปนี่พูดถึงจิต มันฝึกยากนั่นฝึกขนาดฝึกตั้งแต่ หัวค่ำจนถึงเช้าฝึกสติไม่ได้เลยฝึกภาวนาไม่ได้นี่ครั้งแรกในชีวิต นี่ความกลัวตัวนั้นแหละ เฮ้พอท่านก็มาท่านก็รู้ดินั่นเห็นไหมล่ะ ผู้ที่ปฏิบัติธรรมระดับนั้น ไม่ใช่ธรรมดานะลูกนะ ถ้าก็รู้ดิปั๊บก็มาปั๊บเป็นไงล่ะ จะปูใจด้งไหมล่ะไม่ธรรมดาแล้วภาวนานี่อย่างนั้นอานิสงส์มันจึงมากจนประมาณไม่ได้ เนี่ย ถึงจะน้อยแล้วนะ จิตจะไม่รวมก็ตามแต่ยังมีอานิสงส์ภาวนาเพราะสู้อยู่สู้ตั้งแต่หัวค่ำจนถึงเช้าไม่ได้นอนแม้แต่สักงีบเดียว สู้กับมันอยู่ไม่ได้ไปไหนมาไหนอยู่อย่างนั้น นี่ลุกไป ถ่ายหนักถ่ายเบาก็ไม่กล้าเพราะกลัวเห็นไหมล่ะ เรียกว่าขี้หดตดหายเป็นอย่างนั้นแหละนี่ความกลัวนะไม่ปวดเยี่ยว ไม่ปวดขี้ไม่ปวดเยี่ยวเห็นไหมล่ะ นั่นน่ะใหม่ๆตั้งแต่สิบเก้าปีที่ผาคองนั่นน่ะอุ้ยนี่เราเห็นเราจึงเห็นอานุภาพในการภาวนาท่านผ่านได้ยังไงท่านผ่านได้ยังไงนี่จึงมีความเชื่อความเลื่อมใส คงจะเป็นอุปนิสัยเดิมๆที่เราได้สร้างสมบูรณ์บารมีมาตั้งแต่เป็นฆราวาสหลายภพหลายชาติมาหรือบวชมาหลายภพหลายชาติมันจะเข้ากัน อย่างนั้นเราไม่ภาวนาตั้งแต่อายุสามสี่ขวบหรอก มันก็เลยเข้ากันปั๊บเมื่อถูกสอนไปเรื่อยถูกสอนไปเรื่อยจิตค่อยปรับสภาพของมัน เริ่ม เป็นจิตที่วูบวูบวาบวาบ ที่เรียกตามหลักคำสอนว่าจิตเข้าสู่คณิกะอุปจาระคณิกะก็คือมันไม่อยู่นะอยู่ไม่ได้นานคือจิตรวมไม่นาน แต่อุปจาระจะรวมนานหน่อยคือการที่จะเป็นจิตแบบนั้นมันจะนานหน่อย จะจะรู้จะจะเห็นอะไรมันก็นานหน่อยไงแต่ว่าถ้าเป็นคณิกะนี่มันจะ เป็นลักษณะประเดี๋ยวประดาว นี่ก็เป็นเรื่อยๆที่ตอนนี้เริ่มไปเรื่อยๆก็เริ่มดื่มด่ำที่ตอนเนี้ย เริ่มบรรพชาครั้งแรกที่นั่นน่ะก็เริ่มมันก็เริ่มไปเลย นั่นน่ะท่านก็ฝึกให้ภาวนาก็อ้าวฝึกให้เดินจงกรมฝึกให้นั่งภาวนามันก็มีอานิสงส์เก่ามาแล้วนี่มันก็เข้ากันได้โดยท่านี่นั่นจิตเริ่มที่จะได้ปีตินั่น เริ่มที่จะสอดรู้สอดเห็นเห็นนั่นเห็นนี่นั่นคิดจะท้าทายแล้วตอนนี้ อยากจะเห็นแล้ว ที่ผาคองเสียดายว่าไม่ได้กลับไปอีก เลยไปที่โนนยางใหญ่บ้างโนนยางเล็กบ้างป่าช้านั่นป่าช้านี่บ้างเพื่อต้องการเห็นสิ่งนี้ นี่เมื่อจิตมันเริ่มเป็นปึกแผ่นแน่นหนาเป็นอย่างนั้น ทีนั้นแหละการก่อตัวของสมาธิมันก็เป็นสมาธิธรรมดามันก็ย่อมที่จะเสื่อม มันก็เลยเสื่อมพอเสื่อมก็ต้องได้เห็นเหตุตัวนั้น เอาอำนาจแห่งการ สวดมนต์ไหว้พระอย่างเดียวตอนนี้มันเสื่อมอ่ะ นี่ความเสื่อมตอนนี้ก็พูดจริงว่านะมันเสื่อมนะมันเสื่อมไม่ได้ยังไง นั่นอ่ะ มันไม่น่าจะเสื่อมเพราะจิตมันเป็นปึกแผ่นแน่นหนามันไม่ได้ไปยุ่งกับทางโลกนะถ้าจิตมันเป็นปึกแผ่นแน่นหนาอยู่เนี่ย ก็ใช่อยู่มันอยู่ในกฎพระไตรลักษณ์ญาณมันไม่ยุ่งกับทางโลกเลยนะมันจะอยู่ภายในของมันเป็นปกติเป็นปกติ มันไม่ได้สนใจกับนี่ไปหาอยู่หากินจุดนั่นจุดนี่ไม่ได้แสวงหาจุดนั่นจุดนี้ไม่คิดว่าจะไปทุนมาไม่ไปทำโน่นไปทำนี่ไม่มี นี่แต่จิตมันเป็นเพื่อนแน่นอน มันเป็นปกติของมันอยู่ภายใน มันเหมือนกับอยู่คนเดียว นี่แหละที่เรียกว่ากายเดียวจิตเดียว อยู่ในสภาวะของมันเป็นอย่างนั้นนี่เราเป็นฆราวาสเลยพูดให้ฟังนั่นนี่เป็นปึกเป็นแน่นหนาที่เป็นฆราวาสนะตอนนั้นก็เสื่อม นี่มาเสื่อมในช่วงบั้นปลายของมัน แต่ก็เอาคืนจนได้ เล็กก็เสื่อมเสื่อมเดี๋ยวก็เจริญเดี๋ยวก็เสื่อมเดี๋ยวก็เจริญมันก็มีเสื่อมบ้างก็มีเจริญบ้างเป็นธรรมชาติธรรมดาของมัน นี่การภาวนาเป็นอย่างนั้นไม่ใช่ว่าบวชมาแล้วจะสั่งสมกองกิเลสเปถี คบหมู่คบคณะคบมิตรเลวคบมิตรเลวเป็นพระก็คบมิตรเลวอีกคบเพื่อนที่เลวอีกก็เราเป็น พระเป็นสมณะ ก็ตัดสินปัญหาความเลวความทรามแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมจะไปคบมิตรเลวอยู่แล้วทำไมจะไปคบครูบาอาจารย์เลวหมู่คณะเลวไปคบทำไม ถ้าเราคบหมู่เลว ครูบาอาจารย์เลวอยู่ก็เหมือนเหมือนกับที่เรา ทำลายศาสนาร่วมกันเห็นไหมล่ะร่วมอยู่ก็ดีร่วมฉันก็ดี ร่วมประพฤติปฏิบัติร่วมสังฆกรรมก็ดีกับพระที่ทุศีล พระพุทธเจ้าปรับอาบัติ เข้าใจอย่างตอนนี้นะ ไม่ใช่ว่าผมเนี่ยประมาทจากเจ้าหมู่คณะครูบาอาจารย์นะ นี่ผมปฏิบัตินี่เพื่อมรรคผลเพื่อหลุดเพื่อพ้น ผมไม่ได้ปฏิบัติเพื่อลาภสักการะความสรรเสริญเยืนยอกักไข่ ไม่มีในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ ถ้าลาภสักการะจะเกิดขึ้นแล้วก็ใช้ ลาภสักการะให้เป็นประโยชน์แก่โลกแก่สงสารก็คือจบตรงนั้น ไม่ได้มีที่จะยัดใจพุงเปพุงผีเหมือนบักที่แยม เห็นไหมล่ะนั่นคืออาจารย์ใหญ่อาจารย์ในทางเลว นี่ใครเป็นเหมือนที่แยมอ่ะหรือเพราะส่วนมากก็เป็นเหมือนบักที่แยมนั่นแหละ นั่นแหละที่ว่าเราจึงละแวดระวัง หมู่คณะจะเป็นเหมือนบักที่แยมไม่นอนะ ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่จะเป็นเหมือนบักที่แยมไม่นอนั่นมันก็คิดไม่ได้ดิ พอมาเราก็มันแปดเปื้อนไปหมด เห็นเราแปดเปื้อนเราไม่ได้สนใจดอกแต่ผู้เป็นบิดาเราคือพระพุทธเจ้านั้นแปดเปื้อนนั่นเห็นไหมล่ะเหมือนกับเราคบมิตรเลว เหมือนกับเราเป็นผู้ทำลายศาสนาเหมือนกับเราเป็นผู้ที่ไม่ไม่เคารพศาสดาไม่เคารพผู้เป็นบิดาของตัวเองมันถูกต้องเหรอ หรือว่ามาทำไมล่ะ เราก็ลงตรงนั้น นิสัยเราเป็นนิสัยอย่างนั้นเป็นนิสัยคนดีน่ะได้ไปฆราวาสมาไม่ใช่ว่าในนิสัยเลวๆตามๆเหมือนหมู่เหมือนคณะผู้ดีก็ยกไว้นะ นี่ไม่เลวๆตามๆมาก็ดังที่เห็นน่ะก็เต็มโลกเต็มสงสารพอมาบวชมาแล้วก็เห็นไหมล่ะ พาเมียเขาเข้าม่านลูกอยู่ตลอดนั่นเห็นไหมอีผู้หญิงมันก็เลวจางไปหมด เนี่ยมันก็โทษกันไม่ได้มันก็พอกัน มันไม่มีอะไรที่ว่าเกินกันนะลูกนั่นน่ะ ลูกก็เห็นนี่ข่าวข่าวแต่ละวี่แต่ละวันนี่ ลูกชอบอย่างนั้นเหรอ ต้องการหมู่อย่างนั้นเหรอ ต้องการอุบาสิกาที่มันอยู่วัดที่เรื่อยๆสามกันเหรอ พระพุทธเจ้าไม่โปรดเอานะ ถือว่าเป็นพวกปัทภปรมะ พระพุทธเจ้านี่โปรดเอาเพียงดอกบัวทั้งสามเหล่า อุคติตันอยู่วิปติตันอยู่เนยยะแต่พวกปัทภปรมะพระพุทธเจ้าไม่โปรดเอา เราเป็นบุตรของพระพุทธเจ้านะ เราจะทำลายพ่อของตัวเองหรืออ้าวมาพิจารณาตรงนี้นะเราจะทำลายพ่อตัวเองเหรอ พ่อเลือดพ่อประเสริฐลูกเร็วๆสามๆมันไม่ถูก งั้นสิบเก้ามิถุนายนนี่จึงไม่อยากจะให้มีอะไรจะเข้ามายุ่งเหยิงวุ่นวาย เราจะเฉพาะลูกศิษย์เราไม่กี่คนก็คือจบตรงนั้น กลุ่มทางด้านลูกศิษย์ที่เคารพเราหรือหมู่คณะครูบาอาจารย์ที่เคารพเรา หวังมรรคหวังผลหวังหลุดหวังพ้นหรือหวังที่จะพึ่ปฏิบัติเป็นพระดีสาธุก็ไม่ได้ว่า แต่เราไม่มีหมู่มีพวกนี้ เห็นไหมล่ะ เราก็ไม่สนใจเรื่องนี้นี่พระอยู่กับเราก็ไม่กี่รูปนะ ยุเยอะยุเยอะหายวันเลยหลวงตาบัวไม่เคยพากระทำมา เห็นไหมล่ะ หลวงปู่มั่นนี่เพียงหกสิบรูปนี่ก็จะตายแล้ว ไล่หนีแล้วหลวงตาเรานี่สี่สิบห้าสิบรูปก็ไล่หนีแล้ว ไม่ใช่สถานที่สั่งสมของกิเลส เห็นไหมล่ะ ไม่ใช่สถานที่ที่คลุกคลีด้วยหมู่ด้วยคณะ เป็นสถานที่ที่ภาวนานะ เป็นสถานที่ที่สงบงบเงียบยิ่งน้อยยิ่งดี สมบูรณ์แห่งพระป่าผู้หวังมรรคหวังผลหวังหลุดหวังพ้น เห็นไหมล่ะการคลุกคลีด้วยหมู่คณะอย่าหาธรรม ถ้าต้องการมรรคต้องการผลต้องการหลุดต้องการพ้น ยกเว้น เป็นพระผู้ที่บวชมาหาอยู่หากินหรือเป็นพวกมหาโจรปล้นศาสนา มีเต็มโลกเต็มสงสารดังที่โลกเห็น อย่างนั้นวันที่สิบเก้ามิถุนายนนี้เราจึงอยากจะให้เข้มงวดกวดขันในเรื่องของพวกนี้ นั่นเองก็ฝากไว้ให้ลูกทุกคน นำไปพิจารณาไตร่ตรองในเรื่องขยะด้วยเพราะเราไม่ได้ประชุมวันนั้น อันนี้ก็คุยกันเรื่องเราจะจัดสรรยังไงตัดสินปัญหายังไงเรื่องขยะ เพราะผู้ที่ ทำงานคือพวกที่กลุ่มของพวกเราที่เป็นผู้ชายกลุ่มนั้น เห็นเหตุตัวนี้ก็คือขยะ เราจะหาวิธีการแก้ไขยังไง เหมือนที่เราก็ไปบิณฑบาตในบ้านใช่ไหมล่ะมันบุญงานอะไรนี่ก็จะเห็นขยะเต็มอยู่นั่นน่ะ ก็บอกว่ายังไม่ถึงเวลา ถ้าเป็นเรานี่ก็จะกวาดตั้งแต่เช้ากวาดกอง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 ไว้แล้วก็เก็บ ผักใส่ถุงใส่อะไรไว้คือไม่ให้คนได้เห็นง่ายๆของพวกเราก็จะเช่นเดียวกันลูกนะ อย่าลืมนะลูกนะว่าขยะตัวเนี้ย มันเป็นมลภาวะที่หนักสาหัสกัน และสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังก็คือเดี๋ยวนี้โควิดเริ่มกำลังระบาด ขอให้พวกเราเข้าใจด้วยโควิดกำลังเริ่มระบาดเป็นโควิดพันธุ์ใหม่พันธุ์นี้ที่ว่ารุนแรงที่สุด มีคนตายเยอะแล้วนั่นนะก็ขอให้ลูกระแวดระวังไปด้วยเพราะว่าเราก็ไม่ทราบว่าผู้ที่ผ่านไปผ่านมานั้นอยู่ใกล้อยู่ไกลนั้นจะมีเชื้อโควิดตัวนี้เข้ามาร่วมด้วยในงานเราหรือเปล่าก็ไม่ทราบ แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงลูก อืมเพราะว่าเราก็ต้องเอาหมู่เอาพวก อืมเอาคณะเอาลูกศิษย์ลูกหาก็เป็นธรรมชาติธรรมดาเพราะถือว่าเป็นการออกสงเคราะห์ลูกเราก็ช่วยผู้เป็นบิดาได้เท่าที่เราจะช่วยได้นะลูกนั้น เราแค่นี้ลูกนะอย่าไปมากลูกนะ เพราะไม่ใช่นิสัยหลวงปู่ที่จะไปยุ่งเหยิงกับทางโลกนะลูกนะ นิสัยหลวงปู่บวชมาเพื่อต้องการเป็นพระอรหันต์นะลูกนะบวชมาต้องการภาวนาอย่างเดียว ไม่อยากจะไปยุ่งเหยิงวุ่นวายกับทางโลกทางสงสารเขาพระอยากเด่นอยากดังเพราะหิวแสงก็เต็มโลกเต็มสงสารอยู่นะลูกนะ เห็นแล้วบวชมาให้ละกิเลสลูกนั่น นี่หน้าที่ พระเจ้าตรัสอย่างนี้ ไม่ใช่พวกเราบวชมาเพื่อสั่งสมกองกิเลสนะลูกนะ นี่สถานที่วัดวาอารามเป็นสถานที่ภาวนานะลูกนะ นานๆทีเออมีการมีงานมีกิจวัตรที่เราจะต้องทำเราต้องร่วมกันรวมกัน แต่อย่าห่างเรื่องภาวนา ยืนเดินนั่งนอนพูดคิดดื่มทำการภาวนาต้องอยู่ทุกเมื่อ เห็นไหมหลวงปู่เคยพูดให้ฟังเสมอว่าแม้แต่ช่วงที่กวาดวิหารลานวัดจิตหลวงปู่ ก็ยังสามารถเป็นพละกำลังใหญ่ดับทั้งโลกได้ ช่วงนี้เป็นพระขาวเอาพิจารณาดูที่ก็ภาวนาล้วนๆนี่ยืนเดินนั่งนอนพูดคิดดื่มทำก็ภาวนานี่ ไม่ใช่ว่าจะมาสั่งสมกองกิเลสในวัดวาอารามนี่มีความเคารพในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เห็นไหมล่ะเรียกถึงพระพุทธเจ้าอยู่ตลอดตลอดตลอดยืนเดินนั่งนอนพูดคิดดื่มทำมีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อยู่ในใจตลอดตลอดแล้วอะไรที่เป็นเปรตเป็นผีจะเข้ามายุ่งได้ นั่นเป็นการภาวนา วิหารลานวัดก็เป็นการภาวนา ดิ่งอยู่อย่างนั้นสติรู้ตัวอยู่ตลอดเวลารู้ตัวอยู่ตลอดเวลา รู้เห็นอะไรก็ทิ้งทิ้ง หมายถึงทิ้งสิ่งที่เป็นสิ่งที่อัปรีที่เข้ามายุ่งในการภาวนา แล้วก็ไม่ทราบตอนแรกเนี่ย ก็นึกว่าภาวนาแล้วจะโดดเด่นรู้ทะลุไปในกามโลกโลกโลกแล้วรูปโลกใช่มันรู้คนละแบบ ไม่ใช่ว่ารู้แบบตา ที่เป็นเปรตเป็นผีตาที่มีกิเลสเปรตผี นั่นรู้ด้วยตา ที่ไม่มีกิเลสเปรตผี ตาใจ ที่เป็นตาทิพย์ทิพย์ที่เหนือทิพย์ที่เรียกว่าจิตอรหันต์เหมือนพระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์สาวกเออเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ที่พวกเรานี่เห็นนั่นเห็นนี่ มันเป็นนิวรณ์ที่มากั้นคุณงามความดีทิ้งให้ได้ ต้องให้จิตลงซะก่อน ต้องให้จิตรวมเป็นเป็นสมาธิตั้งมั่นไม่มีนิมิตใดๆเข้ามาขวาง ถ้าตราบใดที่มีนิมิตเข้ามาขวางอยู่ก็แสดงว่าจิตยังไม่ลงสู่อัปปนาฐานของจิตไม่เกิด